เล่น Elsu ยังไงให้ขั้นเทพ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคการซูมของ Elsu Elsu เนี่ยจะมีวิธีการซูมอยู่ สอง แบบนะครับ แบบเห็นเลเซอร์และไม่เห็นเลเซอร์ แบบไม่เห็นเลเซอร์เนี่ยก็คือการซูมแบบสะบัดนั่นเอง แต่ละแบบเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะ ซูมแบบเห็นเลเซอร์เนี่ยจะปล่อยกระสุนออกไปได้เร็วกว่านะครับ แต่ว่าถ้าซูมแบบสะบัดหรือว่าซูมแบบไม่เห็นเลเซอร์เนี่ยเราต้องซูมจนสุดเลยนะ อาจจะหน่วงเวลานิดหน่อยให้ฮีโร่ศัตรูเนี่ยหนีได้นะครับก่อนที่จะไปดูวิธีการซูม กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป้าหมายต่อไปก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น subscribe นะ ถ้ากดติดตามให้กันแล้วเนี่ย ไปดูเทคนิคการซูมกันเลย ให้เราลองซูมดูก่อนนะครับ จะสังเกตว่าเลเซอร์เนี่ยจะเอียงไปทางซ้ายของเส้นกลางนะ Elsu เนี่ยจะมีอยู่ สาม เส้นนะครับ เลเซอร์เนี่ยจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเส้นแรกกับเส้นสองเลยใน map เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เอียงนะ จะดูเหมือนว่าก็ไม่กึ่งกลางนี่พี่เมฆ ไม่เห็นจะอยู่เส้นแรกกับเส้นสองเลย เดี๋ยวเรามาลองซูมอีกมุมนึงนะครับ เห็นไหมครับว่าเลเซอร์เนี่ยอยู่กึ่งกลางเส้นแรกกับเส้นสอง ฉะนั้นเวลาซูมเนี่ยลองจากการปัดขวาก่อน แล้วเล็งให้ฮีโร่ศัตรูเนี่ยอยู่กึ่งกลางเส้นแรกกับเส้นสอง จากนั้นเนี่ยปล่อยกระสุนได้เลย การซูมวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีแรกที่ผมบอกไปเลยนะครับ เราจะปล่อยกระสุนได้เร็ว โดยที่ไม่ต้องซูมแบบสุดเลยนะ ประมาณนี้เนี่ยสามารถปล่อยกระสุนได้เลย มุมยิ่งแคบลงเนี่ยโอกาสโดนยิ่งสูงนะ จากนั้นเนี่ยเรามาดูการซูมแบบสะบัด การซูมวิธีนี้เนี่ยจะนิยมการซูมแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับ เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยก็คือการลากเลเซอร์ไปด้านหลังของเราแล้วก็สะบัดหาศัตรูในมุมทิศ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ แบบนี้เนี่ยศัตรูจะไม่เห็นเลเซอร์นะครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือซูมแบบ เก้าสิบ องศาก็คือมุมฉากนั่นเอง ความรู้สึกผมเนี่ยแบบนี้จะโดนง่ายกว่านะ การซูมแบบนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างเลยนะครับ การปรับความเร็วการทัช การเคยชินกับมือถือ หรือว่าอะไรต่างๆเยอะเลย จนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังซูมแบบนี้ไม่ค่อยแม่นนะ แล้วแต่วันไปนะครับ บางวันก็สะบัดโดนทุกนัดเลยก็มี อยู่ที่การฝึกฝนของเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าฝึกเยอะเล่นเยอะเนี่ยก็จะช่ำขึ้นแม่นขึ้น เพิ่มเติมนะครับ การซูมแบบ shotgun เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะ เล็งให้เลเซอร์เนี่ยอยู่กึ่งกลางเส้นแรกกับเส้นสอง จากนั้นเนี่ยให้เราโฟกัสที่เลเซอร์อย่างเดียวเลยนะครับ ย้ำเลยว่าให้เล็งเลเซอร์ แล้วเวลาซูมเนี่ยอย่าลืมพูดคำว่าแบบนี้รอดยากครับ สอนขนาดนี้แล้วเนี่ยใครไม่กดติดตามนี่ใจดำมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูการเดินเกมกันต่อเลยนะครับ จังหวะไหนซูมได้ จังหวะไหนซูมไม่ได้ จังหวะไหนควรเดินตีนะ พลาดไม่ได้เลยนะครับ การเดินเกมเนี่ยสำคัญมาก ฝั่งเราเป็นหมึกแล้วก็โกโจนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยแก้ดาร์ฟสองดาร์ฟแรกเรายับเลยนะ ลอเลี้ยวแล้วก็คิกซิกนะครับ คิกซิกเนี่ยลดเกาะหมึกได้นะ แล้วก็ลอเลี้ยวเนี่ยแก้หมึกด้วย แล้วดาร์ฟ carry เป็นไฮยาเตะนะครับ เป็น carry ตัวตบหมึกเลยก็ว่าได้นะ ฮีโร่เหมือนจะแพ้นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย Elsu เอาอยู่ เพราะว่า Elsu เนี่ยมีแถบที่หยุดเกมรุกของคิกซิกได้ แล้วฝั่งเขานี่แก้ยับเลยนะครับ ยีน่าเพนนะ เป็นฮีโร่ที่ Elsu เนี่ยแพ้หนัก และเกมนี้เนี่ยก็เป็นการโซโล่ rank นะครับ อยู่ใน rank Overlord สี่สิบเจ็ด ดาว rune ไอเทมพลังแฝงในเกมนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ เซตไอเทมเนี่ยจะค่อนข้างตายตัวเลยนะ เอลสุชิ้นแรกถึงชิ้นที่สี่เนี่ยตายตัวเลย ชิ้นสุดท้ายเป็นเกาะเกิดนะครับ แต่ว่าชิ้นที่ห้าเนี่ยจะเลือกใช้ได้สามแบบนะ ก็คือโอมิอาร์มกรงเล็บตีเร็วแล้วก็ธนูตีไกลนะ โอมิอาร์มเนี่ยจะซูมแรงแล้วก็ตีแรงมากเลยนะ เป็นไอเทมที่แรงที่สุดของเอลสุแล้วนะครับกรงเล็บตีเร็วเนี่ยเหมาะกับเกมที่เจอตัวหนาเยอะๆนะ เช่นโตโร่หมึกหรือว่าทาร่า ออกมาตีฟลอเรนติโนเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ธนูตีไกลเนี่ยจะเหมาะกับเกมที่เราเจอ carry ด้วยกันเนี่ยแต่ว่าระยะเขาไกลกว่านะ ระยะการโจมตีปกติเราเนี่ยถึงยากนะครับ ฟรีได้ยาก เช่นเราเจอเทวนาเจอแวน หรือว่าเจอสจวต ซึ่งแน่นอนนะ การที่เอลสูจะซูมทำ damage ตลอดทั้งเกมเนี่ยมันยากนะครับ การชนะ fight fight หนึ่งเนี่ย มันต้องอาศัยการตีธรรมดาด้วย เกมนี้ก็ชนเลนกับไฮยาเตะนะครับ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ เอลซูเนี่ยจะไม่ชอบอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือสจวตแล้วก็แวนนะ สจวตเนี่ยเขามี skill สองกดหลบนะครับ ส่วนแวนเนี่ยบางทีเราโดนกัก wave เนี่ยเงินตามจัดเลย ก็เป็น สอง ตัวที่ผมไม่ค่อยชอบชนช่วงต้นเกมนะ แต่ว่า late game เนี่ยได้หมดเลยครับ ฮีโร่ตัวไหนก็มาเลย เอลซูเนี่ยไม่หวั่นนะ ยังไม่ถึง สอง นาทีก็ล่อกันไป สาม kill แล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างเดือดนะ ฝั่งเขาหายหมดเราก็ไม่แหลมนะครับ รอ wave ชนนะ เกมนี้อาจจะปรับนู่นปรับนี่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเกมแรกของ stream เลย ใครอยากดูสดๆก็ย้อนดูใน stream ได้นะครับ คลิปที่ผมลงในช่องเนี่ยก็มาจาก stream เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจาก stream หมดเลย อยากดู real ๆเนี่ยก็สามารถย้อนดู stream ได้นะครับ เลนกลางฉี่เราโดนไปนะ เลนเราเนี่ย creep หมดแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรทำละ เราก็มาเติมเพื่อนได้นะ ต้องเสีย flick เลยนะครับ โหแล้วเอาสุดจัดเลยนะฝั่งเขา ไม่ตายด้วยนะรอเลี้ยว ได้เป็นคิกซิกมาแทนนะครับ รีบหาเงินก่อนเลย จังหวะไหนไม่มั่นใจว่าฝั่งเขาเนี่ยมาเติมหรือเปล่า แล้วก็ซูมเอา creep เลยก็ได้นะ เงินเนี่ยนำจากการทำ wave แล้วก็การรับ wave นะครับ ไม่ได้มาจากการ kill นะ สังเกตไหมครับว่าในแข่งเนี่ยเขาแทบจะไม่ fight กันเลยนะ แต่ว่าเงินเนี่ยนำมาก ไม่เชื่อเราลองเล่น rank แล้วเราก็กะดูนะครับ ว่า สิบ นาทีเนี่ยใน rank เนี่ยเงินเท่าไหร่แล้วในแข่งเนี่ยเงินรวมเท่าไหร่ แน่นอนนะในแข่งเนี่ยเงินรวมเขาเยอะมาก เพราะว่าเขาหาเงินเป็นนั่นเองนะครับ เขาไม่บ้า fight นะ แล้วเลนล่างนี่บวกกันเดือดจัดเลยครับ
Has been defeated.
เจอตัวก็ซูมได้เลยนะ ไม่ต้องเก็บกระสุนไว้นะครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าถ้าแรงเท่ากันฝีมือเท่ากันเนี่ย เขาก็คงไม่ยืนให้เราซูมง่ายๆนะ ฉะนั้น skill สองเนี่ยอย่าให้มันค้างสามนัดนะ พยายามซูมกดดันเขานะครับ แล้วก็ให้มัน reload ใหม่ แค่นี้ก็กดดันได้แล้วนะครับ
An ally has been defeated.
ซูมไปเลยนะ พยายามซูมนะครับ โดนหรือว่าไม่โดนเนี่ยไม่เป็นไรนะ แน่นอนว่ามันไม่มีทางโดนทุกนัดอยู่แล้วนะครับ หูยแล้วคลิกสิกนี้เจ็บจัดเลย นัดแรกเนี่ยล้อเลี้ยวเขาหลบได้นะ เสียดายมากเลย
An enemy has been defeated.
หูยแล้วเข้าสุดเลยครับฝั่งเขา
Defeated.
ตรงนี้ได้ยิงฟรีนะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
สกอร์นี่เริ่มสูสีกันแล้วครับ จากนั้นก็รับเลนบนนะ ชิ้นต่อไปก็แน่นอนนะครับ ดาบแดง แล้วก็ขึ้นเป็นทารอนนะ พยายามเคลียร์เร็วนะครับ ตอนนี้ map มืด
Enemy has been defeated.
เมจเราไปเก็บยีน่าได้ ลืมบอกไปนะครับ stack เอลซูเนี่ย จะเป็นการเก็บ stack เจาะก่อนนะ ทำได้หลายอย่างนะครับ จากการเดินก็ได้ การซูมก็ได้ หรือว่าการตีปกติก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินหยุดเดินหยุดนะ แค่เราตี creep เนี่ยมันก็ได้ stack แล้วนะครับ
Double kill.
หรือว่าเราซูมเนี่ยบางทีมันก็เด้งขึ้นมาแล้วนะ จริงๆการเดินหยุดเดินหยุดเนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ในเกมนะครับ เดินธรรมดาดีกว่า เดินธรรมดาก็จะตายอยู่แล้ว จะมาเดินหยุดเดินหยุดเอา stack อีก เห็นไหมครับเวลาซูมเนี่ย stack มันก็เพิ่มมาแล้วนะ ทีนี้จะแม่นหรือว่าไม่แม่นเนี่ยมันก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ฝึกเยอะก็แม่น ฝึกน้อยก็โดนบ้างไม่โดนบ้างนะ
An enemy has been defeated. Double kill.
ทุกวันนี้ผมก็อาศัยการซูมแบบเห็นเลเซอร์นะครับ บางทีเขาก็ไม่เห็นหรอก มันก็เร็วพอสมควรนะ ลากแล้วก็ปล่อยกระสุนไปเลยนะครับ แบบนี้เลย
Defeated. Ultimate.
น้อยคนที่จะมาโฟกัสเลเซอร์เอลสูนะ
An ally has been defeated.
ฝั่งเขาตายสองนะครับ ป้อมกลางนี่น่าจะได้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Your team has destroyed a tower.
โดนยีน่านะครับ ฉีผักหลบก่อนนะเสียดายมากเลย ตรงนี้นี่โดนเพนดักอนาคตนะครับ กดแข็งไม่ทันนะโดนใบ จากนั้นก็รับเว็บล่างนะครับ หาเงินก่อนนะ ซูมเคลียร์ wave ไปเลยนะครับ
Has been destroyed.
พยายามเคลียร์เร็วแล้วก็เดินเร็วนะ แท็บเนี่ยวางมุมอับได้ก็วางนะครับ แล้วก็ object สำคัญเนี่ยอย่างน้อยต้องมีแท็บไว้นะ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ฝั่งเขาก็จะเข้ามายากแล้ว โดนคลิกซิกไปหนึ่งนัดนะ โอ้ยแล้วเจ็บมากเลยนะครับคลิกซิก คีล่าลาดดาร์กได้นะครับ
An ally has been defeated.
โดนใครไม่รู้นะ เพนอยู่บนนะครับ ตัวล้วงเราเนี่ยอยู่เลนบนแล้วนะ ตรงนี้ซูมไม่โดนนะครับ เสียดายมากเลย อย่างที่บอกนะ เขาคงไม่ยืนให้เราซูมง่ายๆนะครับ เราต้องอาศัยการดักทิศทางเขาอ่านใจเขาด้วย ส่วนหนึ่งมันก็ต้องอาศัยโลมด้วยนะ ถ้าโลมโซนได้หรือว่าหาแมปให้เราได้เนี่ย มันก็จะซูมโดนง่ายนะครับ โหนี่ขนาด flicker แล้วนะ ยีน่านี่ตัวคุมกำเนิดเอลสูจริงครับผมบอกเลย ออฟเลนที่ผมไม่ชอบที่สุดเนี่ยก็คือยีน่านะ มันตบเอลสูง่ายครับ ตบง่ายมาก ต่อให้มี ulti มี flicker เขาก็ตามเราได้นะ เจ็บมากครับยีน่า โอ้ยแล้วไม่ตายนะอย่าบอก ขอทีนึงฮะ สวยฮะ คีร่าเก็บได้นะ รับเพื่อนนะครับ ตรงนี้ตีธรรมดาได้เลยนะ เกินระยะเราค่อยซูมนะครับ ฝั่งเขาตายสองนะ เราก็ตีมังกรเลย โดนคลิกสิกไปหนึ่งนัดนะครับ เล่นยากนะกบตานี้ ติดแถบเรานะ เห็นไหมครับว่าเราดาบแค่ทางนิดหน่อยอ่ะมันก็ ทำให้ฝั่งเขาเนี่ยเล่นยากได้ แล้วฉีผักสวยอย่างนี้รอดยากครับคลิกซิก เห็นไหมครับว่าถ้า roam โซนสวยหรือว่าหา map ให้ได้เนี่ย เอลสูยิ่งเห็น map เยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งคาดการณ์การเคลื่อนที่ของศัตรูได้นะ อาจจะซูมดักได้หรือว่าเปอร์เซ็นต์การยิงโดนเนี่ยจะสูงขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับ roam ด้วยนะครับ ถ้า roam เป็นอลิสอย่างเงี้ยมองไม่เห็นใครเลยฝั่งเขาอยู่ในพุ่มตลอด มุดพุ่มตลอดเนี่ย เอลสูก็เล่นยากนะ สุดระยะเลยครับดอกนี้
Your team has destroyed a tower.
ฉะนั้นเวลาที่แครี่เราเป็นเอลสูเนี่ยพยายามหาฮีโร่ที่ หา map ง่ายๆนะครับเดินให้เพื่อนเห็นว่า มันอยู่กี่ตัวอยู่ตรงนั้นกี่ตัวตรงนี้กี่ตัวนะ เดี๋ยวเขาก็ซูมต่อให้เราเอง ได้ป้อมล่างมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วยีน่าตัวนี้มันเอาสุดจัด ต้องเสียกดแข็งนะ อย่างนี้รอดยากครับ เล่นกับล้อเลี้ยวเยอะไม่ได้นะครับ ล้อเลี้ยวนี่เป็นตัวตบหมึกเลย เกมนี้หมึกแพ้ทางเยอะนะแต่ว่าเขาเล่นฉลาดนะครับเขาไม่ค่อยแบบเข้าสุดนะ จะเล่นเชิงแบบหาแมปให้เพื่อนแล้วก็ออกมามากกว่า ก็ถือว่าเป็นการ save ตัวเองนะ แถบ L ซ้าย L ขวาไว้นะครับแล้วก็ถ้าเราได้ลุกมากไปกว่านี้เนี่ยก็พยายามแถบโซนพื้นที่ไปเรื่อยๆนะ กินพื้นที่ฝั่งเขาไปเรื่อยๆนะครับบีบให้เขาเล่นยาก แล้วเพื่อนเข้าไปนัวไฟกันนะครับ ไม่โดนนะ แล้วคลิกสิเข้ามาลึกอย่างนี้รอดยากครับ เป็นหมึกที่เก็บไปนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะครับ เท่าที่ได้นะก็เกือบแตกเหมือนกัน เวทบูนะครับ ตอนนี้ก็รอโซน Dark Slayer นะ เหลือป้อมกลางป้อมเดียวนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเกือบพลิกเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เลนกลางเนี่ยเพื่อนเข้าไปโดนนะครับ แล้วคลิกซิกเนี่ยมันเอาสุดนะ ดีที่ ulti หนีเพนออกมาได้ หูแล้วปล่อยกระสุนเร็วไปนิดนึงนะ แต่ว่ายังตามเก็บงานได้อยู่นะครับ มีก่อเกิดนะ นี่สองนัดแตกเลยนะครับเนี่ย ก็นี่แหละครับโอมิอาร์มนะ ซูมแรงแล้วก็ยิงแรงนะครับ เกมนี้ถ้าไม่ได้ก่อเกิดเนี่ยอาจจะแพ้นะ ถ้าได้ก่อเกิดช้ากว่านี้นี่ อาจจะโดนพลิก fight ได้เลย เพราะว่าการที่แพ้ fight เนี่ย ฝั่งเขาเนี่ยได้ God นะ แล้วสกอร์เริ่มตีตื้นมาแล้วด้วยนะครับ ก็เกือบโดนเหมือนกันนะ เกมนี้ ทีนี้เรา tap โซน God ไว้นะครับ ตอนนี้เดาใจเพื่อนไม่ได้นะครับ แต่ว่าแท็บไว้อะดีที่สุด การที่จะเปิด God ได้ก็ต่อเมื่อฝั่งเราเนี่ยได้ฝั่งเขาสักตัวหนึ่งหรือว่า ฝั่งเขาเนี่ยไปทำ wave นะ แล้วเพื่อนเล่นสวยนะครับ ได้เพนมา แล้วลอเลี้ยวโดนปิดอย่างนี้รอดยากครับ สามนัดแตกเลยนะ ตรงนี้นี่ Dark ไม่ต้องเอาแล้วครับ จบได้เลยนะ ฝั่งเขาเหลือแค่สามคนไม่มีเมจกับปลา หนึ่งนัดครับ อย่างนี้รอดยากครับคลิกติก เกมนี้ก็ จี จี นะ เป็นชัยชนะของเรานะครับ หลังจากเกมนี้เนี่ยผมก็ชนะต่อเนื่องอีก ห้า เกมนะ Legendary เอ็ม วี พี แล้วก็เหรียญทองแครี่นะครับ คิว สิบห้า ตาย สอง แอสซิสต์ หก ตัวนะ คะแนนเนี่ยเวอร์มากเลย สิบสี่จุดศูนย์ เลย เป็นไงกันบ้างครับ กับการเดินเกมของเอลสูแล้วก็เทคนิคการซูม การยืนตำแหน่งการหาเงินการทำ wave นะครับ การหยิบเอลสูมาเกมนี้เนี่ยก็ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับคิกซิกเนี่ยเขาจะเล่นยากนะเพราะว่าเดินมาเนี่ยก็จะติดแถบตลอด ถ้าเราซูมแม่นแล้วรู้ว่าจังหวะไหนต้องตีจังหวะไหนต้องซูมเนี่ยรับรองว่ามันเป็นฮีโร่ที่แบกได้เลยนะครับแบกได้ระดับหนึ่งเลย เป็นฮีโร่ที่ยืนเลนแข็งนะตายยากโดนกดเลนเยอะเนี่ยก็สามารถซูมมา wave ได้นะครับแล้วเป็นฮีโร่ที่กันบ้านเก่งด้วยนะ เวลาที่เราโดนโถมมากๆเนี่ยให้เราซูม creep นะครับอย่าไปมัวซูมแต่คนนะอันนี้เน้นย้ำเลยคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกเยอะๆนะเล่นช่ำแล้วเนี่ยค่อยเอาไปลงแรงนะครับแล้วถ้าเล่นแล้วซูมไม่โดนหรือว่าวันไหนเล่นไม่ได้เลยเนี่ยอย่าท้อนะผมเองก็มีวันที่ซูมไม่โดนเลยก็มีนะซูมไม่โดนแล้วก็กลับมาฝึกใหม่นะครับมันก็จะเก่งกว่าเดิมแล้วก็เป็นประโยชน์กับเราเองด้วยแบกเพื่อนแบกพี่แบกน้องแบกสาวได้แน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ